นอนกลับไม่ลง เฝ้าพะวงนอคนไกลถิ่น คิดมาน้ำตาลิน คิดมาน้ำตาลินโอ้ยนี่ละมาแล้วกูชูนะบ่ดิกูเตะซะเตะซะแล้วกูบอกให้นะกูได้ใจดีขนาดตานะคะจะบอกให้พ่อใหญ่เล่นกูใส่ละพ่อใหญ่อันนี้ไหมแต่ละมือแต่ละเว้นนี่เสีย ไปเขาสิมาปรึกษานู่นนี่นั่นกับบ่ได้มี
มึงย่างไปหยังกูนั่งอยู่นี่แม่ห่วย
ปานะว่าที่เราเป็นผู้ใหญ่บอกผู้ใหญ่ เอ้า
บ้าแล้วอะไรอีกไอ้ห่าเนี่ย
คนอยากคือว่าเป็นแท็กซี่ขอถามเจ้าเด้
ทำไมรูปล้อหน้าตาดีบ่
ปาติเถอะคิดที่มันมือเล็กกับมันเดี๋ยวพ่อใหญ่นี่
เอาก็โลกหญ้าโลกงูก็เป็นเรื่องธรรมชาติของกูตัว
มาธรรมศาสตร์อีหยังคะ เศร้าเศร้าเฮ็ดเศร้าเฮ็ด
มึงมีหยังแหล่มึงมีหยังแหล่มึงมีหยังมีหยังบอกมาบอกมา
ข่อยจะมาปรึกษาปัญหาหัวใจน้ำเจ้านี่ล่ะ <laughs> ข่อยจะมาปรึกษาปัญหาหัวใจน้ำเจ้า
ปัญหาหัวใจหยังอีกเลี้ยงเจ้าโบเจ้าบาเลี้ยงบักมาดอีกเด้อ
แมน
ฮะ
ครั้งนี้เขาเอาจริงๆเออ
เอาจริงอีกแล้ว มันเป็นยังไงมั่งในบอกสู้กูฟังเมียงแหล่เด้อนี่
เจ้าเป็นผู้ชาย
หมดผู้ชายเอิกสามถอกกูแล้วเนาะ
ฮะแล้วข้าเจ้าหนีห่างลูกห่างเมียไปเราโดนแล้วสิเจ้าสิคิดจังไหนก็ถามจะดูจะคิดหอดลูกหอดเมียบ่
กูก็ขึ้นฮอดลูกฮอดเมียกูแล้วเนาะ
คนละมาสับอกช้ำใจ
เออ
มันเป็นอย่างคือว่าคิดหอดซะดิโทรหาก็มาโทรหาข่อยพูดข่อยไปภาคเหนือมันก็มาโทรหาข่อย
เอาบ่อยู่นี่มันบ่โทรหามึงเสียติ
บ่ ท่านนี่มันติถามว่าเป็นจังไหนกินข้าวไปอยู่ใสเฮ็ดอีหยังบ่คือแต่ก่อน
เออ เอาจังบาด
โทรบัดมือละ32รอบ
โอ้ย
เจ้าอยู่ใส ข่อยเข้าห้องน้ำอยู่ข่อยฉี่อยู่มันก็โทรหาข่อยตั้งแต่กี่แต่ก่อนนะ ตั้งแต่เอาข่อยไม่มาอย่างนะ
เออ
อยากอาบน้ำอยากเข้าห้องน้ำก็เข้าน้ำข่อย
โอ้ยนี่ว่าเขาว่าน้ำต้มผักก็ว่าหวานน่ะนะ
แต่ข่อยสิว่าที่ไหนก็ท้องอกท้องใจ สมัยนี้ลูกเต่ามันก็มาว่ามันว่าเงี้ยมันสิโทรหามันก็มาโทรหาวิดีโอคอลก็มาโทรหาข่อยคือเก่าคือก่อน
มันเป็นปานนั้นตีเลยอะช่วยนี่ได้นี่
เออข่อยมา มากเอ้ยมันก็โทรมาหากูเด้ จะซื้อหอดมาตอบข่อยพ่อแย่ดีสมัยนี้เขาบอกคือเก่า
ไปไหน
ข่อยสิไปใส่ข่อยสิมาใส่ข่อยก็คิดว่าแต่หน้ามัน
เออ อ๋อก็ว่าความรักมาแลนกลุ่มมันคือสุกงุ่มหัวนั่นน่ะความรักมาพ่อคือกระท้องงุ่มไว้นั่นน่ะ
จังจีแล้ว พันแล้ว
โอ้ย
ให้เราปรึกษาเจ้าเป็นตาป่าอีหลีบ่เจ้าบ่า
เออ กูว่ารอบนี้ปะ
เป็นจังไหนเจ้าบ่าหุ่นข่อยสวยป่ะมื้อนี้
มันยังสาวยังสวยยังเซ็กซี่คือเก่านี่
เออ เจ้าเลี้ยงหลานได้อยู่เป็นบ่
ได้
ได้ข่อยสิเอาผัวฝรั่งข่อยสิพาเจ้าขี่เคียงบินไป อ้อมประเทศอ้อมทวีป
กูสิได้ไปเที่ยวเมียนอกกัน
ข่อยจะโทรบอกมันมื้อนี้เลยป๋าเดี๋ยวนี้เลย
โทรไปเลยโทรเลยโทรเลย
เอาไม่พอได้ละทักมา
เอา
ข่อยบ้าเลี้ยวเห็นบ่ เงินมันเหมือนมันจะโทรมาหาข่อยมันจะทักมาหาข่อยมันคิดฮอดข่อยนี่
บ่ต้องสนใจป๋าอย่างเดียว
แต่จะมาฟังเหตุผลมาก่อนบอกพ่อเยเลน
ไปฟังเห็ดหยังมันเบิ่มกึดฮอดมึงปานนั้นมึงป่ารอดแหละป๋า
เพราะว่าจากไหนมันก็ต้องมาขอเงินข่อยเพราะมันบ่ได้กลับมา3 อาทิตย์ 4 อาทิตย์แล้ว
อย่างเก่งมันก็มาขอเงิน
เฮ็ดหยังอยู่
นั่น
ฮอดเด้อ
นั่นนั่น
นั่น
มาขอเงินบ่ แน่มึงคือเขินเทแหละมึงคือเป็นคนละคนกับบังหันอีห่าที่ไม่กล้าหน้ามา
โอ๊ยเขาแค่ข่อย ฮอดข่อย ว้าย บ่แดดอีก ผัวก็คิดฮอดข่อย